ใครที่ติดตามในส่วนของไลฟ์สดนะครับผมของกามินและแน็กชาลีนั่นเองครับผมทุกวันทุกวันนะครับเราอยากได้ในส่วนของตัวซิมเน็ตครับผมเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเครือข่าย AIS วันคอนะครับสามารถที่จะสั่งซื้อไปแล้วไปใส่มือถือแท็บเล็ต iPad iPhone นะครับสามารถแชร์ Wi-Fi Hotspot ได้ใส่ตัว Router ใส่ซิมใส่ตัว Pocket Wifi นะครับเอาไว้แชร์1ซิมแชร์เน็ตได้ทั้งบ้านนั่นเองครับในส่วนของตัว Dtac เพื่อนๆใครที่เป็นในส่วนของเครือข่าย Dtac อยู่แถวบ้านเรานะครับแนะนำนะครับตัว 15 เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนั่นเองครับเอาไปจิ้มใส่มือถือแท็บเล็ต iPad iPhone นะครับเล่นเน็ตได้ทั้งปีฟรีเพื่อนๆเอาไว้ไปดูไลฟ์สดใน TikTok ได้ 1 ปีเต็มโดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเลี้ยงวันเลี้ยงเน็ตนะครับเป็นซิมเน็ตรายปีในส่วนของซิม
Okay.
True Move S นะครับผมเหมาะสำหรับเพื่อนๆไปใส่มือถือ 4G 5G ได้หมดเลยเอาไว้ดูไลฟ์สดหรือว่าจะเอาไปไลฟ์ขายของครับได้ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่จำกัดจำนวนกิกนาน 1 ปีเต็มจ่ายเงินครั้งเดียวครับใส่ตัว Router ใส่ซิมนะใส่ Pocket Wifi มือถือแท็บเล็ต iPad iPhone ซิม 1 ซิม 2 ได้หมดเลยย้ำซิม 1 ซิม 2 คู่กับซิมหลักเราได้ครับเรามี AIS ซิม 1 ซื้อซิม True ไปใส่คู่กันได้ครับในมือถือ iPhone ทำ eSIM 1 ซิมนะครับผมแล้วซิมธรรมดาเป็นนาโนซิมได้ครับต่อ Wi-Fi นะครับผมจากตัว Pocket Wifi ใส่คอมพิวเตอร์จอใหญ่ๆเอาไว้ดูเอาไว้ไลฟ์สดนะครับผมได้นาน 1 ปีเต็มแต่ AIS คือต่อเดือนนะครับแต่ถ้าเกิด True ได้ 1 ปีเต็มและในส่วนของตัว Dtac ครับ 1 ปีเต็มครับใครที่สนใจอย่าลืมนะครับสามารถกดเลือกที่ตะกร้าสินค้ากันได้เลย